สวัสดีครับ ลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้มานำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 นะฮะกางเกงตัวนี้รหัส 175 นะครับ ทุกคน ขนาดวัดจริงเอว 25 ปลายขา ยาวทั้งตัวนะครับโทษทีครับ เอว 25 ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขา 7 นะครับ เป็นงานประเทศสเปนนะฮะทุกคันคน made in Spain ราคา 1,050 บาทนะครับ ตรงไซส์ท่านใดนะครับ ตัวนี้นะฮะขอดูได้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบบริการตลอดเวลาทำการนะครับ ส่วนเรื่องราคากางเกงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราคุยกันได้นะครับ หลังไมค์นะครับ ถ้าตรงไซส์ท่านใดใครสนใจจริงๆนะครับ ขนาดเอวอยู่ที่ 25 นะครับ แล้วก็ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขา 7 นะครับ ผมดูให้อีกทีใช่ครับ ราคาเบื้องต้นราคา 1,050 บาท แต่ถ้าตรงไซส์ท่านใดใครสนใจจริงๆก็คุยกันได้ครับ ตัวนี้เป็นไซส์ขนาดเล็กนะฮะ มาดูป้ายกันนะครับ ป้ายทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เป็นป้ายประเก็นนะฮะ W26 L 34นะครับ ป้าย Red Tab ครับ ของแท้แน่นอนครับผม ทางร้านเรานะครับ ออกจากร้านเราสินค้าของเราตรงปกแน่นอน 100%ครับผม ทั้งเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นงานประเทศสเปนไม่ค่อยมีนะฮะทุกคน งานสเปนนี้ไม่ค่อยเจอเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นป้ายแคร์นะครับ ป้ายแคร์ด้านในนะครับ ทุกคนจะอยู่กับป้ายเลสแบตตรงนี้นะฮะจะมีแถบ silver lining อยู่สองขอบข้างตรงนี้ครบในใบเดียวเลยนะฮะจะบอกวิธีการเก็บรักษาแล้วก็จะบอกขนาดไซส์จะบอกเลขรหัสสถานที่ผลิต และวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ ผมเลข PO ใบสั่งซื้อสั่งจ้างผลิตรหัสอะไรนะครับ บอกในใบเดียวทั้งหมดนะครับ โดยปกติแล้วกางเกงเรานะครับ จะมีป้ายแคร์อยู่ประมาณ2ใบ3ใบนะฮะยุคหลังๆมานะแต่ตัวนี้มี1ใบนะครับ แต่ก็บอกครบทุกอย่างในใบเดียวนะครับ เป็นสีบลูยีนเข้มๆสวยนะครับ สภาพเข้มสวยนะครับ ตรงไซส์ท่านใดนะครับ ก็ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ทุกคนนะ เนี่ยนะฮะสีบลูยีนเข้มๆครับ ตัวนี้เข้มมากครับ สวยครับ เป็นกางเกงสวยฮะเนี่ยฮะสภาพสวยๆนะฮะกางเกงยีนลีวายนะฮะรุ่น501นะฮะก็จะมีเฉดสีอยู่ประมาณ3เฉดสีนะที่ผมขายนะเท่าที่เห็นนะก็จะเป็นเรียกว่าเป็นสีบลูยีนทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ลูกค้าก็จะเป็นสีบลูยีนก็จะมีสีเข้ม แล้วก็สีกลางๆ สีอ่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับสีกางเกงยีนนะฮะส่วนปลายขานะครับนี่นะครับปลายขา7 นิ้วนะครับ เป็นปลายขาเดิมนะฮะแต่การเย็บเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ ไม่ได้เย็บแบบลูกโซ่นะครับ หรือด้ายคู่นั่นเองนะครับเนี่ยนะสวยๆนะครับ สีเข้มนะฮะทุกคน ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ กับแอดมินเรานะครับ ที่เบอร์โทร 0961519525 ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะฮะกางเกงตัวนี้รหัส 175 ขนาดวัดจริงเอว 25 ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขา 7 Made in Spain ราคา 1050 นะครับ 1,050 บาทนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่เคยให้การอุปการะคุณเรานะครับ หวังว่าคงได้รับใช้ท่านต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ